ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นซาลามี่เนาะ ได้พิซซ่ามาละ
1955.
<laughs>
When I was a student, I had a very old one. It was very rusty. <laughs> Sometimes it didn't work very well.
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้า วันนี้ก็จะมีงานของ Italian Festival นะครับ ในของ Lygon Street นั่นเอง เดวิดกำลังทำอะไรอยู่ ที่นี่ก็จะจัดงานบ่อยๆ มากเลยนะครับ ก็นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขาจะทำ บาร์บีคิวเนาะ นี่ครับ ก็จะมีราคาต่างๆ นะครับ ก็เป็นสไตล์ ของเยอะมากๆเลยนะครับ นี่เลย อันนั้นน่าจะเป็นเก่าลัดไหม ตรงนู้นนะครับเนาะ ก็ แล้วก็อาหาร โอ้โห สุดยอดเลยอะ โอ้เป็นพิซซ่าต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซาลามี่เนาะ ซาลามี่นะครับ ลูกค้าเต็มร้าน เขาทำกันสดๆเลยนะครับ นี่เลย อิตาเลียนเขาก็ทำพิซซ่ากัน ตอนนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางนะครับ ศูนย์กลางของชุมชนคนอิตาลีนะครับ ก็ทุกปีเขาก็จะจัดงานตอนนี้ตลอดนะครับ เห็นไหม วันนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับพอดีอากาศน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูร้านข้างนอกกัน เดี๋ยวตามกันมาเลย Hello hello
An Italian festival, we have to eat pizza.
Are you excited? No?
It's going to make me too fat.
ก็นะครับเราก็กำลังรอคิวอยู่นะครับ จะมาสั่งพิซซ่านะครับเนาะก็เดี๋ยวให้เดวิด สั่งนะผมก็สั่งไม่เป็นเนาะเพราะผมไม่ค่อยได้สั่งไม่ค่อยได้กินพิซซ่าเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีทำเองบ้างนั่นแหละ ไปฝั่งนู้นนะครับ พิซซ่า ทำเสร็จแล้วนะครับ Smile. What do you think about pizza?
Well, it looks all right.
Yeah, very quick. Eh? Just pay and go.
Ready made, right.
Yeah.
Now we've got to eat it. Okay.
Okay. Can you?
I managed to get a bit with no salami, but that's good for you.
What do you think?
Nice pizza.
Let me try. Ah. ได้พิซซ่ามาละ
Looks like it's been run over by a car now. You're
เขาตัดไม่สวยอะวันเนี้ย ถ้ากินก็จะกินอย่างนี้เนาะ พิซซ่าอร่อย In Venice, okay. Bicho ดิ Oh, that very thin too.
Salami is quite spicy.
Yeah.
Mm.
You can dancing. Beautiful dog. ก็นะครับตอนนี้ข้างหลังผมก็จะเป็นโชว์รูมเนาะน่าจะเป็นโชว์รูมนะครับที่ส่วนมากก็จะขายรถพวกแบรนด์อิตาเลียนนะครับไม่ว่าจะเป็น Alfa Romeo นะครับก็เป็นโชว์รูม Pop Up นั่นแหละครับ ก็นะครับนี่ไงก็เป็นรถเป็น Alfa Romeo นะครับเนาะ What's called this one? Gula
Julia.
Giulia นะครับแล้วก็เป็นอิตาเลียนนะครับ Italian car.
Yeah, you could buy me one
Yeah.
with all the money you make from YouTube.
Yes, I think so. นะครับก็เป็นโชว์รูม ตอนนี้เราก็มาในส่วนของรถนะครับ รถโบราณและรถเก่าของอิตาลีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Alfa Romeo เนาะต่างๆ นี่นะครับ
It was made on the 5th of November 1984.
How long was that now?
1984. So 4 years before you were born. Oh, I can't say that.
Oh.
I
<laughs> เดวิดบอกว่ารถนี้สร้างก่อนผลิตก่อนที่ผมจะเกิดประมาณ 4 ปีนะครับ แต่ก่อนนี้เลยเป็นเครื่องยนต์นะครับ แบรนด์อิตาเลียนหมดเลยนะครับ ก็เป็น Alfa Romeo นั่นแหละ นี่นะครับ ผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผู้คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้
One of them's gone. I think he's been stolen.
<laughs> Yes. นั่นก็จะมีใครไม่รู้ขี่ไปแล้ว นี่นะครับรถ นี่ก็จะเป็น tractor <laughs> ไม่แน่ใจว่าใช้งานได้อยู่นะ Ferrari? No.
Yes. A Ferrari tractor.
อ๋ออันนี้ก็จะเป็น Ferrari นะครับ นี่เลย
1955.
<laughs> ก็เป็น Ferrari นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น F8 นะครับ
I had one of these once when I was a student. I had a very old one. It was very <laughs> rusty, and sometimes it didn't work very well. <laughs> And sometimes you'd switch on the lights and only one would pop up. So you only had one light. <laughs> So, but yeah.
How long you have for?
Oh, not long. I sold it
2 years?
maybe 2 years, that's all.
2 years.
Yeah. We had another Fiat.
Which
We had this one.
Fiat?
<laughs> We had one of these.
Okay, let's go.
It was,
Let's go. Yep. You show me which one.
I don't know which one it is, but ours had been painted orange. It was really old. I used to have was more like this one because it was a squarer design. So, but it was a very old car, and it was actually two welded together, and it was yellow, bright yellow, and I had one as a student. So,
So is the engine still on the back?
yes, they were all in the back, the engine. <clears throat> The engines were always in the back. You put your luggage in the front or your shopping.
Yeah, on the front.
Yes. Yeah, but it was very bad. It broke down all the time.
How long you have with you?
Oh, I can't remember. Maybe a year. Not much more. We had to send it to the scrap in the end for scrap.
What, like break? Make like
Yes, it was worth nothing.
okay.
And I think we couldn't re-register it once they discovered it was two cars welded together.
Yes.
It was illegal
Yeah, I understand.
too. Yeah.
Bumblebee นะครับ